ทีนี้พอพูดถึงในเรื่องของผู้สูงอายุผู้สูงวัยแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพกันไปแล้วคุณผู้ฟังคะมาดูเรื่องต่อมาก็ยังคงอยู่กับผู้สูงอายุเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะมีการเปิดในเรื่องของสิบสองสวัสดิการผู้สูงอายุที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้ค่ะทั้งในเรื่องของการยืมเงินไร้ดอกเบี้ยทุนปรับปรุงบ้าน สี่หมื่น บาทนะคะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะซึ่งทางด้านของนางสาวกอบกุลกว่างสวดค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านผู้สูงอายุนะคะได้บอกนะคะว่าสถานการณ์ผู้สูงอายุในประเทศไทยที่มีประชากรทั้งประเทศเนี่ยรวมหกสิบห้าล้านคนแต่มีผู้สูงอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปนะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้สูงอายุมากกว่าสิบสามล้านคนคิดเป็นร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งหมดดังนั้นเนี่ยไทยเราจึงเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสมบูรณ์นะคะแต่จากการคาดการณ์เนี่ยพบว่าในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เนี่ยไทยเนี่ยจะเป็นสังคม ผู้สูงอายุระดับสุดยอดนะคะที่มีอัตรา มากกว่าร้อยละยี่สิบแปดของประชากรขณะที่จำนวนเด็กเกิดใหม่เนี่ยน้อยลงเฉลี่ยปีละ ห้าแสน คนส่งผลให้มีวัยแรงงานน้อยน้อยลงเรื่อยๆเลยนะคะทั้งนี้เนี่ยในอนาคตไทยจะพบผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นปีละหนึ่งล้านคนค่ะแต่ว่ามีเด็กเกิดใหม่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นซึ่งเมื่อเทียบสัดส่วน ของคนวัยแรงงานที่จะต้องดูแลผู้สูงอายุเนี่ยปัจจุบันนะคะคนวัยแรงงานสามคนเนี่ยจะต้องดูแลผู้สูงอายุหนึ่งคนนะคะแล้วก็ในอนาคตถ้าหากว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยในระดับสุดยอดก็จะเหลือคนทำงานสองคนนะคะดูแลผู้สูงอายุหนึ่งคนก็ถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากนะคะโดยข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ยังพบนะคะว่าผู้สูงอายุในไทยกว่าร้อยละเก้าสิบเจ็ดเนี่ยเป็นผู้ที่ยังสามารถออกมาทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ขับเคลื่อนสังคมได้ส่วนอีกร้อยละสองเป็นกลุ่มผู้สูงอายุติดบ้านและร้อยละหนึ่งเป็นกลุ่มติดเตียงอย่างไรก็ตามนะคะการที่ผู้สูงอายุจะมีชีวิตที่ยืนยาวเนี่ยจะต้องประกอบด้วยการมีสุขภาพที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมมีความปลอดภัยมีเงินออมเพื่อการเกษตรซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่เด็กนะคะจึงจำเป็นจึงเป็นประเด็นที่สามารถที่จะ รัฐบาลกำลังให้ความสำคัญนะคะโดยการให้เด็กเนี่ยรู้จักออมเพื่อที่จะสำรองเงินไว้ใช้จนถึงอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีและผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็เรียนรู้ต่อเนื่องตลอดชีวิตนะคะในขณะที่สิทธิและสวัสดิการผู้สูงอายุตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในมาตรา สิบเอ็ด ได้กำหนดให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองการส่งเสริมและการสนับสนุนในด้านต่างๆซึ่งแต่ละข้อนะคะก็จะมีเงื่อนไขภายใต้ระเบียบต่างกันออกไปนะคะเรื่องที่หนึ่งค่ะก็คือการบริการทางการแพทย์เพื่อให้มีช่องทางเฉพาะ อำนวยความสะดวกให้รวดเร็วให้ผู้สูงอายุนะคะเรื่องที่สองก็คือการศึกษาการศึกษาเนี่ยก็คือเอ่อการศึกการการศาสนานะคะแล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะได้ให้เรียนเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะอย่างต่อเนื่องจึงได้มีการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ มีประมาณ สองพัน แห่งทั่วประเทศเลยนะคะส่วนเรื่องที่สามค่ะก็คือการประกอบอาชีพแล้วก็การฝึกอาชีพที่เหมาะสมทางกรมกิจการผู้สูงอายุมีความร่วมมือกันกับหลายหน่วยงานเลยในการที่จะสร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุเพื่อให้คนเกษียณเนี่ยได้ใช้ประสบการณ์ทำงานต่อโดยมีความร่วมมือจากเอกชนด้วยนะคะซึ่งทางบริษัทก็จะออกแบบการทำงานให้เหมาะกับสุขภาพและก็ความสามารถของผู้สูงอายุสิ่งสำคัญก็คือกองทุนผู้สูงอายุที่ตั้งขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปนะคะกู้ยืมโดยกู้ยืมเงินได้โดยไม่มีดอกเบี้ยโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะก็คือหนึ่งให้บริการกู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพสำหรับรายบุคคลวงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาทรายกลุ่มที่มีเอ่อที่ไม่น้อยกว่าห้าคนนะคะวงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและสองค่ะสนับสนุนเงินอุดหนุนโครงการให้ชมรมองค์กรองค์กรและก็เครือข่ายด้านผู้สูงอายุโครงการขนาดเล็กนะคะวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทขนาดกลางไม่เกิน สามแสน บาทและขนาดใหญ่นะคะวงเงินเกิน สามแสน บาทขึ้นไปค่ะซึ่งสามารถไปขอใช้บริการได้ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยติดต่อที่กองทุนผู้สูงอายุบริเวณสถานสงเคราะห์ เด็กหญิงบ้านราชวิถีนะคะส่วนในต่างจังหวัดติดต่อได้ที่ได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกจังหวัดค่ะเรื่องที่สี่ค่ะก็คือการพัฒนาตนเองแล้วก็การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมการรวมกลุ่มในลักษณะเครือข่ายหรือชุมชนเรื่องที่ห้านะคะการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในอาคารสถานที่ยานพาหนะหรือว่าบริการสาธารณะอื่นๆซึ่งส่วนนี้นะคะผู้สูงอายุมีฐานะยากจนสามารถที่จะขอรับบริการปรับสภาพสิ่งแวดล้อมสิ่งอำนวยความสะดวกได้นะคะเช่นปรับปรุงบ้านโดยรัฐบาลเนี่ยมีงบประมาณให้ในการปรับปรุงหลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาทเพื่อซื้ออุปกรณ์ในการซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงบ้านเช่นเดียวกันกับผู้พิการนะคะซึ่งใครที่พบเห็นค่ะสามารถติดต่อขอรับการสนับสนุนดังกล่าวโดยมีเงื่อนไขก็คือผู้สูงอายุจะต้องมีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่หรือถ้าเป็นการอาศัยอยู่ในบ้านญาติสามารถให้เจ้าของกรรมสิทธิ์อนุญาตให้ดำเนินการได้เรื่องที่หกค่ะการช่วยเหลือด้านค่าโดยสารยานพาหนะตามความเหมาะสมนะคะ ส่วนเรื่องที่เจ็ดค่ะก็คือการยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวของรัฐนอกจากนั้นนะคะก็ยังช่วยสนับสนุนจากภาคเอกชนในการ ในสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งเลยที่ให้ผู้สูงอายุสามารถเข้าชมได้ฟรีนะคะเรื่องที่แปดค่ะก็คือการจ่ายเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนอย่างทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมซึ่งปัจจุบันยังเป็นการจ่ายตามขั้นบันไดตามอายุนะคะอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีหกร้อยบาทต่อเดือนอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีแปดร้อยบาทต่อเดือนและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะส่วนนโยบายจ่าย หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้ายังอยู่ในส่วนของการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะคะเรื่องที่เก้าค่ะก็คือการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณีจำนวน สามพัน บาทโดยต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะคะซึ่งในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาท่านพมจ.ก็ได้มาพูดถึงในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะว่าในเรื่องของการจัดการศพตอนนี้เนี่ยก็ ยังสามารถที่จะยื่นคำขอได้ตามปกติอยู่แต่ว่าอาจจะต้องรอคิวนานหน่อยนั่นเองนะคะเรื่องที่สิบค่ะคือการจัดหาที่พักอาศัยอาหารและเครื่องนุ่งห่มให้ตามความจำเป็นนะคะอย่างทั่วถึงนะคะเรื่องเรื่องที่สิบเอ็ดค่ะการให้คำแนะนำปรึกษาดำเนินการอื่นเกี่ยวข้องทางที่เกี่ยวข้องในทางคดีหรือในทางการแก้ไขปัญหาครอบครัวนะคะและก็เรื่องที่สิบสองสุดท้ายค่ะก็คือการช่วยเหลือผู้สูงอายุซึ่งได้รับอันตรายจากการถูกทารุณกรรมนะคะหรือถูกแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือถูกทอดทิ้งนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของสวัสดิการผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ฟังสิบสองสวัสดิการผู้สูงอายุที่พวกเราทุกคนจะต้องรู้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการยืมเงินไร้ดอกเบี้ยหรือว่าการขอยืมทุนปรับปรุงบ้านนะคะคุณผู้ฟังซึ่งสามารถที่จะขอได้นะสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอยู่นะคะต้องการได้รับการช่วยเหลือค่ะคุณผู้ฟังสามารถที่จะ แจ้งกันเข้าไปได้ที่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะสำหรับการอยู่ในพื้นที่ของบุรีรัมย์เรานั่นเองค่ะ